Hi guys, welcome back to my channel. For today นะคะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์สอบเข้าม สี่ สาธิตประสานมิตรเนาะแล้วก็จะมีแชร์โรงเรียนอื่นกุ๊บกิ๊บด้วยก็เราดูกันได้ในคลิปแต่คลิปนี้เราโฟกัสไปที่ประสานมิตรเนาะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลย
One, two, three, four.
ทุกคนวันนี้เราจะมาขอระบาย feeling หลังจากการสอบเตรียมเสร็จนะคะ เราอยากจะบอกว่า เราเริ่มหัวพะวงนะคะ ว่ามสี่เราจะมีที่เรียนไหม เพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่หมูทั้งนั้นแหละใช่ไหมทุกคน ซึ่งเตรียมเรามองว่ามันก็โอเค แต่เราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะ แล้วก็สามเสน for tomorrow ไอก็รู้สึกแบบหวั่นๆนะคะ ประสานมิตรก็คือ กลัวเด้อจะรอดไหม ขอให้รอดนะคะ สาธุเก้าปรึ้ง
โอเค อันนี้ก็เป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เราสอบเสร็จเนาะ ซึ่งเราจะบอกว่าแอบยากกว่าที่คิดนะ โอเค แต่ว่าทุกคนฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อนะ แบบตั้งสติกันดีๆ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเนาะ เออ แบบ ถ้าเราสู้อะเราว่ายังไงก็ทำได้ เอาจริงๆ เพราะเมื่อวานเราทำข้อสอบจนแบบวินาทีสุดท้ายเลยอะอืม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาฟัง detail กันเนาะ ก็คือเราแนะนำนะสำหรับเด็กที่อยากเข้าประสานมิตรทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอกไหนก็ตาม ควรอย่างแรกเลยรู้ก่อนเลยว่าตัวเองอะอยากเป็นอะไรในอนาคต แบบถ้าอยากเป็นแพทย์ก็ต้องเข้า จี เอช เอส อยากแบบชอบด้านภาษาไปด้านภาษาอะไร อันนั้นก็ต้องดูดีๆเนาะ อย่างที่สองต้องดูว่าแต่ละเอกเขาใช้ จี พี เอ จี แพค เท่าไหร่อันนี้ดูดีๆนะ เพราะว่าถ้าไม่ถึงอ่ะเขาจะไม่ให้เข้าเอกนั้นนะ อืม แต่ว่ามันจะมีบางเอกที่ไม่ต้องใช้เกรดก็มี อ่ะลองดูดีๆเนาะ โอเค แต่ว่าถ้าอย่างเอกจีนก็คือ จี แพค สองจุดศูนย์ศูนย์ ทุกวิชาเนาะ ก็คือห้าเทอม ใช่ แล้วก็รู้สัดส่วนสกอร์ของแต่ละวิชา เอ่อ อันนี้เราไม่ชัวร์เนาะว่าแต่ละเอกอะเขาใช้คะแนนเท่าไหร่ยังไงสอบวิชาไหนบ้าง แต่เราจะมาพูดถึงเอกจีนเนาะ เอกจีนจะสอบอิงกับจีนเนาะ อิงใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาจีนอะใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ interview ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะ แต่ว่าของปีเราอะเขาอะจะให้สอบก่อนแล้วก็มาลุ้นเนาะว่าจะติดสัมภาษณ์ไหมอ่ะ แล้วก็ข้อต่อไปเลยที่เราอยากจะบอกก็คือแนะนำติวให้ถูกจุด หาแบบฝึกหัดที่มันใกล้เคียงเนาะ แบบถ้าเราติวมันผิดจุดอะเราว่ามันก็ไม่รอด แล้วก็แบบพยายามท่องศัพท์เยอะๆ อ่ะ แล้วก็หาเวลาอ่านหนังสือที่มันเหมาะกับเราเนาะ เพราะว่าบางคนอะเห็นเพื่อนว่าแบบเฮ้ยอ่านเที่ยงคืนแล้ว work แต่แบบมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่อ่านแล้ว work หรือแบบ productive บางคนอาจจะอ่านตอนแบบตอนเช้าแบบตีห้าหกโมงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ เออ มันก็แล้วแต่คนเนาะ อ่ะ แล้วก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน sentence นี้เนาะก็คือ practice make perfect คือ การทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ การหา mistake ของตัวเอง อันนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็ถ้าเอกที่มีปฏิบัติเนาะ เราแนะนำว่าให้ดูด้วยว่าเขาให้สอบอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ซ้อมเยอะๆ เราว่ามันน่าจะรอดนะคะ แล้วก็ฝึกพูดเยอะๆ จริงๆ ทุกคนเพราะว่าคนที่ติดแล้วจะต้องไปสัมภาษณ์ถูกไหม เพราะบางเอกก็สัมภาษณ์ก่อน เราว่าการสัมภาษณ์อะก็แบบมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ เขาจะดูบุคลิกภาพ personality ของเราด้วยเนาะ อะไรอย่างงี้ ก็แบบพยายามพูดให้ดูแบบเอ้ยเราเป็นคนมีชั้นเชิงอะไรอย่างงี้ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้อสอบเอกจีนกันต่อเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับข้อสอบของเอกจีนเนาะ อ่า ก็คือมันจะมีสอบสองวิชาอย่างที่เราบอกไปตอนแรก ก็คือมีอิงกับมีจีนถูกไหมอิงอ่ะหกสิบข้อหกสิบนาที ส่วนภาษาจีนอ่ะสอบหกสิบข้อครึ่งชั่วโมง ซึ่งจีนเราทำไม่ทันค่ะ เพราะแบบมันกระชั้นชิดมาก เราต้องแบบเดาเลยอะสิบข้อสุดท้ายอะแบบเราจะร้องไห้ทุกคนแทบไม่มีใครทันเลย ภาษาอังกฤษเราแนะนำว่ารีบทำเร็วๆนะคะ ทุกคนใครไม่ได้ตรงไหนอย่าไปจมค่ะ หาข้อต่อไปที่ทำได้ ไม่งั้นน้องจะทำไม่ทัน passage ยาวมากเนาะอิง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกรุบกริบนะคะ อันนี้เราจะขออนุญาตดูโพยเนาะ อิงเนาะอย่างที่เราบอกว่ามี หกสิบ ข้อ ก็คือประกอบไปด้วย vocab สิบห้า ข้อ conversation ห้า ข้อ grammar อีก ยี่สิบ ข้อ ซึ่ง grammar เนี่ยมีทั้ง error มีทั้ง cloze test เนาะ แล้วก็ reading ยี่สิบ ข้อค่ะ สาม passage มันจะมี passage ไล่ระดับความยาวไป passage แรกจะประมาณครึ่งหน้า เอ สี่ ถ้าเราจำไม่ผิด passage ที่สองประมาณแบบหนึ่งหน้า เอ สี่ passage ที่สามอะประมาณเกือบสองหน้าได้ passage สุดท้ายคือลาตุยเลยทุกคน โอเค เราจะมาพูดถึงภาษาจีนต่อเนาะ ก็ออกประมาณ เอช เอส เค ไม่ไม่เกิน เอช เอส เค สามเนาะ เพราะว่าทุกคนที่เราไปสอบที่โอ้ยโอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดภาษาจีนต่อเนาะ อย่างแรกเขาก็จะมีศัพท์มาให้เรา แล้วก็จะมีรูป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  แล้วก็ให้เราแบบกา choice ว่าเราจะเลือกอะไรเนาะ แล้วก็ fill in the blank ก็คือแบบให้เลือกศัพท์อะไรเงี้ย แล้วก็แบบอ่านเนื้อเรื่องแล้วตอบคำถาม passage ก็ไม่สั้นไม่ยาวบอกไม่ถูกเนาะ แล้วก็มี conversation ด้วยที่แบบเขาคุยกันอะไรเงี้ย เออ แบบต้องตอบยังไงถึงจะ suitable เนาะ ภาษาจีน ซึ่งเราก็ทำได้บ้าง เอ้ยคือจริงๆก็แบบทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะแบบเราไม่ค่อยติวไปเลยนะ เราไปติวแบบ part อื่นมากกว่าเนาะ แต่เราว่าแบบข้อไหนง่ายๆ พยายามเก็บให้ได้เนาะ แล้วก็ part ความรู้ทั่วไปของจีนเนาะ กับ part ประวัติศาสตร์ที่เราไปเจอมาเนาะ ก็จะมีบ้านเกิดของหมีแพนด้า ประธานาธิบดีคนแรกของจีน แบบเมืองเศรษฐกิจยุคแรกๆของจีนเนาะ แล้วก็แม่น้ำอะไรเป็นแม่น้ำบานดาอะไรเงี้ย สายการบินประจำชาติ เขตปกครองพิเศษ เขตปกครองตนเอง ลักษณะภูมิประเทศของประเทศจีน สัญลักษณ์ธนาคารเนาะ อันนี้ก็ไปดูมาดีๆเนาะ แล้วก็สี่สิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ของจีน แล้วก็เขาจะถามว่าเหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดในราชวงศ์ตื้อๆอาจจะถามว่าไม่ได้เกิดในราชวงศ์ฉินอะไรเงี้ยอะธงชาติจีน แล้วก็ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะ คนจีนเขาจะทำอะไรกันบ้างประมาณนี้ มันก็จะมีแยกไปแบบภาคเหนือภาคใต้แล้วทำไม่เหมือนกัน อะไรเงี้ย ไปดูดีๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ข้อสรุป conclusion กันนะคะ คือเราจะบอกว่าบรรยากาศวันสอบอะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แต่มันก็แอบกดดันเนาะ เราก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเครียดนะ คนที่ไปสอบใช่ ตอนสอบของปีเราอะเขาไม่มีดินสอให้นะ อันนี้ต้อง prepare ไปเอง แต่เราไม่รู้ว่าปีต่อๆไปจะเป็นยังไงนะ เพราะแต่ละปีประสานมิตรไม่เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็อาจารย์ friendly มากๆ เพื่อนก็แบบเออก็คุยกันได้อะไรเงี้ยก่อนเข้าห้องสอบก็แบบน่ารักอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เราอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าเพิ่งท้อนะแบบสู้ๆแบบมีอะไรทักมาถามเราได้จริง ๆ แบบตอนเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราติดไหมแต่ว่า ถ้าคลิปนี้ได้ปล่อยคือเราติดนะทุกคนอันนี้เราถ่ายสต็อกไว้ก่อนว่า เออ ถ้าเราติดจริงๆอะเราจะมาลงนะคลิปนี้ คือวันเนี้ยมันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ก็ประกาศน่าจะ ยี่สิบสาม พรุ่งนี้ประมาณสี่ทุ่มมั้ง อืมเราไม่ชัวร์